เยาวชนทุกคนมิได้ต้องการทำตัวเองให้ตกต่ำหรือเป็นปัญหาสังคมแต่ประการใด แท้จริงจะต้องเป็นคนดี มีความสำเร็จ มีฐานะ มีเกียรติ และอยู่กับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่การที่จะบรรลุถึงจุดประสงค์นั้น จำเป็นต้องอาศัยผู้แนะนำ ควบคุมให้ดำเนินไปโดยถูกต้อง ในฐานะที่เป็นครูอาจารย์ เป็นผู้บริหารการศึกษา ท่านจะช่วยเขาได้มากที่สุดเพราะมีส่วนควบคุมดูแลใกล้ชิดอยู่ทุกๆด้าน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับท่านผู้อำนวยการทรงพลทรัพย์เจริญ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ตลอดทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง ที่ทุ่มเทเสียสละเวลาเพื่อลูกๆนักเรียน จนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของกระทรวงศึกษาธิการระดับเพชรครับ
โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ แปดทับแปด หมู่ที่ แปด ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี การศึกษาคือการบ่มเพาะต้นกล้าแห่งปัญญา ให้หยั่งรากลึกและเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวงจึงตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนการศึกษาที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานระดับสากล โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีนายทรงพลทรัพย์เจริญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์ และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ด้านการจัดการเรียนการสอนนั้น โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้ดำเนินการ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามแนวทางการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีทักษะชีวิต สามารถปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและสภาพแวดล้อม สร้างเกราะคุ้มกันเพื่อป้องกัน ไม่ให้นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกรูปแบบ
โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ประสบความสำเร็จได้ เพราะเราใช้นวัตกรรม เก้า ทีม สิบ คุ้มหมู่บ้าน โดยเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับประธานคุ้มหมู่บ้านทั้ง สิบ คุ้ม และทางโรงเรียนได้เข้าร่วมการประชุมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรคในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องของยาเสพติด
ภายในห้องเรียนยังได้บูรณาการด้านการเรียนการสอนต่างๆ ผ่านโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ และอบายมุข เพื่อให้นักเรียนได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด บุหรี่ แอลกอฮอล์ และอบายมุขทุกชนิด มีกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนเลือกเรียนเพื่อที่จะได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่มั่วสุมยาเสพติด
ในทุกๆปีทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนทุกคน เช่น กิจกรรมเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมต้านภัยยาเสพติด เป็นการสร้างการตระหนักรู้ทราบถึงพิษภัยของยาเสพติด เพื่อเป็นการป้องกันไม่นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็สำหรับผมนะคะ ผมรู้สึกว่าโรงเรียนปลอดบุหรี่ของเราเนี่ย มีอากาศที่บริสุทธิ์ไม่มีควันบุหรี่มือสองเนี่ยเข้าไปทำลายสุขภาพภายในของเด็กนักเรียนครับ
หนูก็รู้สึกว่าตัวหนูนะคะ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยจากสารเสพติดนะคะ และโรงเรียนของเราร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ แล้วเวลาที่หนูมาโรงเรียนนะคะ หนูรู้สึกสดชื่นค่ะ แล้วก็อยากมาโรงเรียนมากขึ้นค่ะ
โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้บูรณาการดำเนินการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ โดยร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนใช้หลักธรรมตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ในการดำเนินชีวิตและพัฒนาคุณภาพชีวิต การเป็นคนดี มีคุณธรรมสอดคล้องกับวิถีชุมชน และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขมีกระบวนการของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกลไกในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจให้แก่นักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีระบบการดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา ไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิดสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ให้ความไว้วางใจอย่างมากเลยว่าเด็กของเราเนี่ยจะปลอดภัยจากอบายมุขทั้งปวงนะคะ
ไว้วางใจกับโรงเรียนเนี่ยมากที่สุดนะครับ เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยนะครับเน้นมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด คือเด็กของโรงเรียนจะไม่มีจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใดๆทั้งสิ้นนะครับ